หมูเจ็บขา ทำไงถึงจะรักษาหายรักษาด้วยยาอะไร เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่น ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทาง YouTube ก็ช่อง Tumde Channel ทางเพจ Facebook ก็ เพจทำดีนะครับ
หมูเจ็บขา ก็ต้องวินิจฉัยด้วยนะครับว่า มันเกิดจากกรณีอะไร สำหรับในภาพที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ ก็ วินิจฉัยว่า เกิดจาก เป็นฝีที่เท้าหรือเป็นแผลที่กลีบนะครับ มันมีสองลักษณะนะครับคือเจ็บขา เกี่ยวกับไขข้อ แล้วก็เจ็บขาคือเจ็บเนี่ย เจ็บที่เท้า มีลักษณะบวม เป่ง เพราะฉะนั้นก่อนก่อนที่เราจะรักษาเราก็ต้อง วินิจฉัยก่อน เหมือนกับแพทย์นะครับแต่ มันไม่ใช่แพทย์ อาศัยประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงคอยสังเกต อย่างตัวนี้ เดินกระเพกกระเพก ผมมองดู ที่เท้าแล้วมันบวมๆ ก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นฝี นะครับก็ต้องใช้ยาฉีดยาต้องใช้ยาฉีดนะครับ มีใช้ยาร่วมกันสองตัว ฉีดก็ วันละครั้ง สักประมาณสามวันแล้วก็ คอยดูอาการครับ ก็ ใช้ยา กาน่าไมซินชนิดฉีดนะครับ อย่างอย่างแรกแล้วก็ ชนิดที่สองก็ บวกด้วย แอมม็อกซี่นะ แอมม็อกซี่ อยู่ในตระกูลแอมม็อกซี่ซิลินหรืออะไรเนี่ยนะครับ แต่ผมซื้อมาดูอ่านข้างขวดอยู่มัน เป็นแอมม็อกซี่ ใช้สองตัว เนี่ย บวกกันครับ ฉีด สำหรับหมูขนาดนี้ก็ใช้ฉีด ประมาณ สองซีซีก็ใช้สลิงดูดกาน่าหนึ่งซีซี แล้วก็ ดูด แอมม็อกซี่หนึ่งซีซีรวมกันเลย ผมไม่ได้ใช้ฉีดแยกกันนะบางบางท่านบอกเอ๊ะ มันใช้ยาสองตัวแล้วจะฉีดยังไงล่ะฉีดทิ้งละสองครั้งเหรอ ฉีดสองหนเหรอแต่ผมฉีดหนเดียวคือบวกยารวมด้วยกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามัน ทำปฏิกิริยากันหรือเปล่าสำหรับตัวยาสองตัวเนี้ยแต่ผมก็เคยใช้มาก็มาไม่ค่อยเห็นมี ปัญหาอะไร หมูก็หายจากอาการขาเจ็บนะครับ ก็ เป็นวิธีของผมนะครับ <laughs> เพียงแต่แนะนำให้ท่านใดสนใจก็จะนำไปใช้ก็ลองดูถ้าไม่ถูกใจก็ตามวิธีของท่านนะครับไม่ได้บังคับ อันนี้ ผม ลงให้ดูคือตามที่ผมใช้และวิธีที่ผมใช้ ยาสองตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ไขข้อเจ็บขาด้วยไขข้อมันจะใช้ยา สองตัวเหมือนกันแต่เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ดูใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่า ท่านผู้ชมจะถูกใจไหม ก็แล้วแต่นะครับถ้าถูกใจก็นำไปใช้ถ้าไม่ถูกใจก็ตามวิธีของท่านนะครับ <laughs> เพียง ลงให้ดูตามประสบการณ์ของผมที่เคยเลี้ยงมา ก็ รักษามันแล้วมันก็หายนะครับ ถ้ามันเจ็บ กลีบเล็บเนี่ยเป็นแผลหรือว่า มันเป็นฝีเนี่ยครับ ใช้ยาสองตัวเนี่ยแหละหาย ส่วนในเจ็บไขข้อ ก็มันก็มี ยาอีกตัวหนึ่งที่ใช้ ใช้ ฉีดแก้หมูเจ็บขาด้วยไขข้อนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ที่รับชมอยู่ จะละจะรำคาญในเสียง พากย์หน่อย <laughs> ตะกุกตะกัก ก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องการพากย์เท่าไหร่ก็พากย์ไปตามธรรมดานะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ